เรื่องปัญหาอากาศมีเรื่องปัญหามลพิษ พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับจังหวัดสมุทรปราการมีเรื่องร้องเรียนปัญหามลพิษติดอันดับท็อป 5 ของประเทศเกือบทุกปี เรายังมีปัญหาอะไรครับ เมื่อกี้มีการพูดถึงค่าโง่คลองด่าน 30,000 ล้าน ใช่ไหมมีการพูดถึงเรื่องเสาไฟกินรี มีการพูดถึงตลาดท้ายบ้าน800 ล้าน เราเห็นภาพข่าวต่างๆเหล่านี้จนชิน ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าออกไปเลือกก็เหมือนเดิม ทำให้จังหวัดสมุทรปราการดีกว่านี้ไม่ได้หรอก นี่คือความผิดปกติคือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่ผ่านมาที่เราเจอจนเป็นเรื่องปกติในจังหวัดสมุทรปราการ ยังไม่นับเรื่องที่เพื่อนๆหลายๆคนออกมาพูดบนเวทีแห่งนี้ว่าเขาเริ่มยิงกระสุน เขาเริ่มยิงกระสุน จริงเท็จอย่างไรไม่รู้แต่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตรงนี้เราไม่ทำแบบนั้นใช่ไม่ใช่ ยังมีปัญหาอีกหลายๆเรื่องครับพ่อแม่พี่น้อง ปัญหาด้านการศึกษา จังหวัดสมุทรปราการทั้งๆที่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ เรามีจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมมากเป็นอันดับหนึ่ง เรามีรายได้ต่อหัวประชากรสูงเป็นอันดับ9อยู่อันดับต้นๆของประเทศเรามีการคมนาคมขนส่งที่ครบเครื่องสนามบินสุวรรณภูมิก็อยู่ที่นี่ แต่ปัญหาด้านการศึกษาของลูกหลานของพวกเราครับ ระดับการพัฒนาของเด็กปฐมวัย0ถึง5ขวบ เราอยู่อันดับที่45ไม่เพียงเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้อง อนาคตของลูกหลานเรา มีจำนวนเด็กเยาวชนน้องๆเด็กนักเรียนเพียงแค่1ใน4ที่ได้รับการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและอาชีวศึกษา ปัญหาต่างๆเหล่านี้ ผมไม่เชื่อว่าเป็นเพราะปัญหาจากพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดสมุทรปราการแต่เกิดจากการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ถูกต้องครับ ถามว่าไม่ถูกต้องอย่างไรถามว่าหมอเอ๊กซ์จะแก้ยังไงถามว่าสอบจ.จากพรรคประชาชนจะเข้าไปแก้ไขอย่างไร ผมมีแผนภาพหน้าถัดไปให้ดูครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับ วันเสาร์หน้านี้1 กุมภาที่จะถึงนี้ ปากกาในมือของทุกท่านมีมูลค่าเท่าไหร่ 10,000 ล้านบาท 10,000 ล้านบาท นั่นเป็นเพราะว่าเราบริหารอบจ. 4 ปี งบประมาณอบจ.สมุทรปราการในแต่ละปีแต่ละปีเท่ากับ 2,500 ล้านครับ พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับว่าในปีงบประมาณ 2567 ส่วนใหญ่ของงบประมาณ 2,500 ล้านบาทนั้นเอาไปใช้กับอะไร อยู่บนแผนภาพนี้ครับ ซ้ายมือสุดของทุกท่าน กราฟแท่งสีน้ำเงิน 1,200 กว่าล้าน 50% ไปลงกับงานก่อสร้างและการโยธา พูดง่ายๆเอาไปทำถนนเอาไปก่อสร้างอาคาร แล้วสิ่งที่เป็นลำดับรองลงมาก็คืองบกลางแผนงานบริหารทั่วไปแผนงานการรักษาความสงบภายใน แล้วงบประมาณจัดการศึกษา งบประมาณด้านสาธารณสุข งบประมาณด้านสิ่งแวดล้อมที่ผมบอกไปแล้วว่าเป็นปัญหาหลักๆของชาวสมุทรปราการไปไหนหมด นู่น อยู่ขวามือสุดของกราฟครับ งบประมาณการศึกษาเท่าไหร่ครับ จาก 2,500 ล้าน 75 ล้านบาท 3% เมื่อกี้สร้างถนนเท่าไหร่นะ 50 การศึกษา 3% ตัดถนนให้อนาคตที่ดีกว่าของใคร คิดเอาเอง ตัดถนนให้อนาคตที่ดีกว่าของใคร คิดเอาเอง แต่การศึกษาให้อนาคตที่ดีกว่าของลูกหลาน ใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ ปัญหาด้านระบบสาธารณสุขการดูแลผู้สูงอายุ จังหวัดสมุทรปราการมีจำนวนผู้สูงอายุ 200,000 กว่าคน งบประมาณด้านสาธารณสุขนี่อยู่ฝั่งนี้อีกแล้วขวาสุด ถ้าไปดูในวงกลมคือไม่เห็น มันแค่เปอร์เซ็นต์ 2% ไอ้วงกลมนี่มันเห็นแค่4อันแรก ไอ้ที่เหลือการศึกษาสาธารณสุข สิ่งแวดล้อม ต่ำ 3% หมดครับ ต่ำ 3% หมด หมอเอ๊กซ์คนนี้แหละเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มีนโยบาย1หมู่บ้าน1นักบริบาลชุมชน ดูแลผู้สูงอายุ ดูแลคนพิการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ดีไม่ดี พ่อแม่พี่น้องครับ ยังมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ที่ผมไม่ต้องพูดยาว เดี๋ยวเรามีนโยบายในการทำเรื่องโรงเผาขยะชุมชน แต่ผมพูดสั้นๆครับวันนี้ ปัญหาขยะล้นเมืองของจังหวัดสมุทรปราการเกิดจากอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เรามีปริมาณขยะสะสมมากเป็นอันดับที่1ในประเทศคือ 1.2 ล้านตัน เกิดจากที่ผ่านมาเราบริหารจัดการไม่ครบทั้งระบบ ปริมาณขยะในแต่ละวัน 3,000 ตันเราจัดการได้แค่ 500 แล้วมันจะไปพอได้ยังไง เกิดจากอะไรครับ ย้อนกลับไปดูกราฟนี้อีกที สิ่งแวดล้อมอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้น ขวามือสุด มองไม่เห็นในแผนภาพวงกลม ดังนั้นถ้าใครมาบอกว่าปัญหาต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องอากาศไม่สะอาด เรื่องขยะล้นเมือง เรื่องการศึกษาของลูกหลานที่ยังไม่ดีพอ การดูแลผู้สูงอายุที่ยังไม่ทั่วถึง โอ้ยแก้ไม่ได้หรอกไอเด็กรุ่นใหม่ ผมยืนยันว่าแก้ได้ แก้ยังไงไปดูกันครับพ่อแม่พี่น้อง สไลด์หน้านี้จะบอกกับทุกท่าน นี่คือสัดส่วนการจัดสรรงบประมาณที่ทีมหมอเอ็กซ์ทีมสอบจ.จากพรรคประชาชน เราคิดวิเคราะห์และออกแบบนโยบายมาอย่างดีแล้ว เปลี่ยนวงกลมเมื่อกี้ ที่การศึกษาสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมมองไม่เห็น ต่ำ 3% หมดเราเปลี่ยนใหม่ครับ นี่คือการจัดสรรงบประมาณที่ให้ความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดสมุทรปราการ ปัญหาที่เราเจออยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมการศึกษาสาธารณสุขและปัญหาปากท้องใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องครับ สไลด์ที่อยู่ด้านหลังผมนี้คือข้อยืนยันว่าพวกเราพร้อมทำงานพวกเราพร้อมในการสร้างการเปลี่ยนแปลง วันที่1 กุมภาพันธ์นี้ครับพ่อแม่พี่น้อง นอกจากปลายปากกาของท่าน จะมีมูลค่าสูงถึง 10,000 ล้านบาท ปลายปากกาของท่าน จะไม่ได้หมายถึงการขีดเส้นสองเส้นเป็นรูปกากบาทในช่องสี่เหลี่ยม แต่หมายถึงการขีดเส้นความปกติใหม่ในสังคมนี้ ขีดเส้นความปกติใหม่ให้กับปัญหาที่เราพบเจอในจังหวัดสมุทรปราการที่มันเป็นเรื่องผิดปกติ พ่อแม่พี่น้องครับ พรรคประชาชนต่อจากนี้ในทุกจังหวัด พวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยให้รัฐไทย รับประกันความสุขสมบูรณ์ของพ่อแม่พี่น้องทุกคน และเราจะทำอย่างนั้นได้ต้องเริ่มต้นที่ท้องถิ่นต้องเริ่มต้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับ 1 กุมภาพันธ์นี้ ปลายปากกาของทุกท่าน ที่จะกากบาทลงในช่องเบอร์ 3 ให้กับหมอเอ็กซ์กากบาทลงในช่องผู้สมัครสอบจ.จากพรรคประชาชนทุกคน จะไม่ใช่เพียงเวลาแค่ 5 วินาที แต่เป็นเวลาต่อจากนี้อีก 10 ปี 20 ปี 30 ปีที่จะเป็นอนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานของทุกท่าน ผมขออย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง เราเหลือเวลาอีกไม่นาน 7 วันต่อจากนี้ ช่วยกันบอกต่อช่วยกันสื่อสารออกไปดังๆครับ 1 กุมภากาเบอร์ 1 กุมภากาเบอร์ เพื่อทำให้อบจ.สมุทรปราการดูแลประชาชนทุกคนทั่วถึงเท่าเทียมดีไม่ดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมมีประโยคสุดท้ายที่อยากสื่อสารถึงพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ทุกคน การเลือกตั้งวันเสาร์หน้านี้จะไม่ได้หมายถึงแค่อนาคตของชาวสมุทรปราการอย่างเดียวเท่านั้น แต่หมายถึงอนาคตของลูกหลานของประชาชนคนไทยทุกคน เราต้องการพิสูจน์ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเห็นครับ งบประมาณอบจ.ทั้งประเทศในแต่ละปีแต่ละปี 4 ปีข้างหน้ารวมเป็นมูลค่า 300,000 ล้านบาทนะครับพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดสมุทรปราการที่พ่อแม่พี่น้องเคยมอบความไว้วางใจด้วยความภาคภูมิใจ เลือกสสพรรคก้าวไกลเข้ามาทั้ง 8 เขตถมสีส้มมาทั้งจังหวัดในการเลือกตั้งปี 66 ขออีกหนึ่งครั้งถมสีส้มทั้งจังหวัดให้กับการเลือกตั้งอบจ.จังหวัดสมุทรปราการได้ไม่ได้ เพื่อเปลี่ยนแปลงให้ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ไม่ได้1 กุมภากาเบอร์1 กุมภากาเบอร์ กาพรรคประชาชนอบจ.สมุทรปราการดีกว่าเดิมแน่นอนขอบคุณครับ
ขอเสียงดังๆให้กับหัวหน้าพรรคประชาชนเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ และขอเชิญนะครับผู้สมัครสอบจ.ทุกคนบนเวทีนะครับขอเชิญสสพรรคประชาชนทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะครับสสสมุทรปราการ